สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับผม
หนึ่งอุบลตอนนี้ใช้สีเสื้ออะไร
ครับ มอเฉลยครับ
ผมมาอยู่เดชรัตกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ได้สี่ไฟต์แล้วครับสามสี่ไฟต์แล้วครับ
หลาย สามสี่ไฟต์ชนะ
ชนะ สองครับ
แพ้สอง
ครับผม
สองไฟต์แรกที่แพ้ปะแพ้สองไฟต์แรกปะ
ใช่ครับแล้วก็ไปชนะสามยกครับนั่น
สองไฟต์แรกแพ้ใคร
สองไฟต์แรกแพ้พี่ธงน้อยกับสมิงเดชครับครับพี่สมิง
สองไฟต์หลัง
ครับสองไฟต์หลังก็ชนะสามยก
ต่อย แล้วก็ล่าสุด
แล้วก็ ชนะพี่สององค์ครับ
อ๋อมีคนถามว่าหนึ่งอุบลเนี่ยเป็นคนจังหวัดอุบลเหรอ
เป็นคนโคราชครับ
อ้าวแล้วทำไมชื่อหนึ่งอุบล
<laughs> ปู่ชื่อบนครับปู่เลยตั้งให้ครับ
อ๋อ ปู่ตั้งให้
ครับผม
หนึ่งอุบลมาจาก
จากโคราชครับมาจาก
ไม่เป็นชื่อนักมวยหรือแกอะไรยังไง
อ๋อมาจากชื่อปู่ครับ
อ๋อชื่อปู่หนึ่งอุบล มีรายการแล้ว
ใช่ครับผม
วันที่
วันที่28ครับ
28ก็รายการเดียวกับคมประตักเสาเอกเสาโท
ครับผม
เจอใครนะ
เจอกับพี่
เพชรรุ่งเรือง
เพชรรุ่งเรืองครับ
สจารุวรรณ
ครับ
โอ้ ของแข็งเหมือนกันนะเป็นไงเห็นเขาต่อยมาช่วงหลัง
เห็นต่อยกับพี่โยธินครับ
เป็นไงบ้าง เขามีอะไรต้องน่ากลัวบ้าง
ก็มีศอกครับมีศอกกับศอก
มีศอกมีเข่าเป็นไงเจอทรงนี้
ครับ ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
ครับ
เราชอบชกกับมวยแบบเดินเข้าหาปะ
ใช่ครับ
หรือเราชอบเดินเข้าหาคู่ชก
ชอบให้เขาเดินเข้าหาครับ
อ๋อชกง่ายกว่าเนาะ ก็แต่ว่าเราดูเหมือนโตเร็วมากนะ
ใช่ครับ
ต้องต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ที่ดีที่สุดเนี่ย
130นี่นะครับ
ไฟต์นี้เท่าไหร่
130ครับ
อ๋อน้ำหนัก เริ่มแบบลงเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเราต่อย127ป่ะเริ่มโตขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ127ครับ
ปีที่แล้วผลงานเป็นไงโอเคป่ะ
<coughs> ก็
ประมาณกี่ไฟต์
ประมาณ7ไฟต์ครับ7 ไฟต์ชนะ
ดูเหมือน ชนะกี่ไฟต์
4เอ้ยประมาณ8ไฟต์ครับชนะ4แพ้4ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าแพ้เยอะอยู่
ครับ
<laughs> แต่ปีนี้เนี่ยน่าจะต้องเริ่มต้นด้วยชัยชนะ28นี้
ครับผม
เตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมการฟิตซ้อม
ก็เตรียมเข่าไปสู้ครับ
เราเป็นมวยฝีมือเลยเราเป็นมวยเข่า ได้หมด
ตั้งแต่ได้หมดครับ
แล้วแต่คู่ชกใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะก็ตอนนี้มันเหลืออีกประมาณ21วัน20วันน่าจะมีเวลาซ้อมอยู่
ครับ
ขอกำลังใจแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอกำลังใจครับวันที่28นี้เต็มที่แน่นอนครับ สู้เต็มที่ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ